สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายสรุปชวนคุยของการ์ตูนเรื่อง Blue Lock ในตอนที่ 227 ชื่อตอนว่าเพิ่มขนาดเส้นทางสู่อนาคต เนื้อหาในตอนนี้ขอบอกได้เลยนะครับว่าเดือดยิ่งกว่าอุณหภูมิน้ำต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซะอีกและก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ณปัจจุบันช่องการ์ตูนเรื่อยๆเปื่อยๆช่องนี้ก็มีระบบสมัครสมาชิกแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สมัครกันเข้ามาได้หรือเพื่อนๆท่านไหนไม่สะดวกก็กดระบบ Super Thanks เข้ามาได้ครับสำหรับฉบับลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องบลูล็อคณตอนนี้ก็ออกมา 22 เล่มแล้วเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ไปหาซื้อมาอ่านได้มีทั้งแบบฉบับหนังสือการ์ตูนและฉบับอีบุ๊กในแอปของวิบูลย์กิจครับเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับความเดิมในตอนที่แล้วการบุกของทีมอูเบอร์ในจังหวะที่กำลังจะยิงนั้นอยู่ๆบาโลก็หยุดไม่ยิงบอลตามแท็กติกที่ฝึกมาและทำการประกาศลาออกจากบริษัทของสนัฟฟี่ด้วยเหตุผลที่ในการแข่งขันครั้งนี้เขาต้องอับอายหลายต่อหลายครั้งจากการป้องกันได้ของอิซางิซึ่งทั้งหมดนั้นบาโลมองว่าเป็นความผิดของแท็กติกสนัฟฟี่การประกาศลาออกของบาโลสร้างความตกตะลึงให้กับสนัฟฟี่เป็นอย่างมากและเรื่องราวของตอนที่ 227 ก็เปิดฉากขึ้นเป็นภาพความทรงจำของคนคนหนึ่งในภาพความทรงจำนี้มีชายสองคนกำลังขับรถหรูแบบเปิดประทุนในเช้าวันหนึ่งทิวทัศน์รอบๆเต็มไปด้วยธรรมชาติสวยงามเบื้องหน้าของพวกเขาคือหุบเขาหน้าผาขนาดใหญ่ มองเห็นดวงอาทิตย์กำลังขึ้นมาจากขอบภูเขารับรุ่งอรุณของวันใหม่ภาพที่เห็นคือภาพที่สวยงามมากๆคนที่ขับรถอยู่คือชายผมสีทองใส่เสื้อฮาวายสีสดใสแล้วคนที่นั่งอยู่ตรงเบาะหลังคือชายผมดำนั่งถอดเสื้อท่อนบนเปลือยเปล่าเผยให้เห็นถึงมัดกล้ามที่แผ่นหลังเขากำลังใช้แขนทั้งสองพาดเบาะนั่งเอนหลังพิงอย่างสบายอารมณ์ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเลยนะสำหรับฉันแล้วมันเป็นเหมือนกับความฝันไปเลยนายรู้ไหมว่าฉันไม่อยากที่จะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเบื่อหน่ายที่พูดจาแต่เรื่องไร้สาระชายผมดำที่นั่งอยู่ตรงเบาะหลังพูดขึ้นพร้อมๆกับที่ยกขวดเหล้ากระดกเข้าปากฉันก็คิดเหมือนกับนายนั่นแหละมิกตอนนี้โลกอยู่ในกำมือพวกเราแล้วชายผมทองพูดตอบกลับไปด้วยสีหน้ายิ้มแย้มท่าทางสบายๆและชายทั้งสองคนที่ขับรถเล่นกินลมชมวิวรับแสงอาทิตย์ยามเช้าไปด้วยกันก็คือสนัฟฟี่และเพื่อนรักของเขามิกนั่นเองมิกยังคงยกขวดเหล้าดื่มต่ออย่างอร็ดอร่อยพร้อมกับพูดขึ้นมาใช่แล้วล่ะสนัฟฟี่ตอนนี้พวกเราทั้งสองคือคนที่เก่งที่สุดในโลกโลกอยู่ในกำมือพวกเราแล้วถ้าเราทั้งสองคนไม่สามารถเป็นราชาของโลกฟุตบอลได้แล้วล่ะก็ชีวิตนี้ก็คงไม่ต่างอะไรกับสิ่งไร้ค่ามิกพูดออกมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มแววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจและมุ่งมั่น แสดงให้เห็นได้เลยในช่วงเวลานี้ของทั้งสองคน คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดจริงๆ เพราะต่างคนก็ต่างเต็มไปด้วยความฝันความหวังของวันพรุ่งนี้อย่างเต็มเปี่ยมภาพความทรงจำเมื่อวันวานผุดเข้ามาในหัวของสนัฟฟี่หลังจากที่ได้ยินคำประกาศลาออกของบาโลทางด้านบาโลเมื่อประกาศแยกทางเสร็จก็ทำการเลี้ยงบอลพุ่งตรงเข้าไปอย่างรวดเร็วในทันทีผู้เล่นของทีมอูเบอร์พอเห็นการกระทำของบาโลที่อยู่ๆก็เล่นนอกแผนต่างคนต่างก็มีปฏิกิริยาที่แตกต่างกันไอคุมองดูการกระทำของบาโลอย่างเข้าใจในลักษณะนิสัยที่เป็นคนหัวดื้ออยู่แล้วการจะให้มาเล่นอะไรตามแผนทุกระเบียดนิ้วเหมือนกับทหารคงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากสำหรับบาโล ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ถือว่าบาโลยอมเล่นตามแผนเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายแบบผิดปกติเป็นอย่างมากดิโกเริ่มวิเคราะห์พร้อมกับพูดออกมาตอนนี้เขาเล่นแบบแปลกแยกไม่สนใจการเคลื่อนไหวของเพื่อนร่วมทีมแล้วดาโก้ก็ตะโกนออกมาด้วยความไม่พอใจทำอะไรของนายวะบาโลเล่นนอกแผนทำไมปรัชญาฟุตบอลของพวกเราคือการทำทุกอย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบบองค์กรขนาดใหญ่เหมือนกับทหารพวกเราจะแตกแถวไม่ได้นะเว้ยบาโลที่ได้ยินดาโก้ตะโกนต่อว่าก็รีบสวนกลับไปหุบปากได้แล้วเจ้าโง่แกมันก็ไม่ต่างกับพวกหุ่นยนต์ห่วยๆที่ได้แต่ทำตามคำสั่งที่ได้รับมาเท่านั้นไม่ได้มีชีวิตจิตใจอะไรเลยตั้งแต่ที่ฉันตัดสินใจตกลงทำสัญญาร่วมทีมกับสนัฟฟี่ฉันก็เฝ้ารอเวลานี้มาตลอดเฝ้ารอเวลาที่จะทำลายทีมห่วยๆนี้ บาโลพูดออกมาพร้อมๆกับที่ใช้ท่า heel shot กระดกบอลข้ามหัวด้วยส้นเท้าหลบการเข้าสกัดของเนสมาได้อย่างสวยงามเนสได้แต่ตกตะลึงที่เสียท่าให้กับบาโลจนตาโตบาโลยังคงพูดระบายความในใจออกมาต่อสิ่งที่ฉันต้องการคือเทคนิคทั้งหมดของสนัฟฟี่แต่เรื่องพวกนั้นมันไม่จำเป็นอีกแล้วเพราะตอนนี้ฉันได้ดวงตานักล่ามาแล้วไม่มีความจำเป็นที่ฉันจะต้องเล่นแบบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพวกนายอีกต่อไปสนัฟฟี่ที่ได้ฟังเหตุผลเพิ่มเติมจากปากของบาโลก็ได้แต่อึ้งตกตะลึงในสิ่งที่ได้ยินผู้เล่นของทีมอูเบอร์ต่างก็ตกใจเปรอนกับดิโคตะโกนโหวกเวกโวยวายออกมานายพูดอะไรของนายกันวะนายกำลังล้อฉันเล่นอยู่ใช่ไหมไอ้คนขาดสติส่วนลอเรนโซเองก็ยังงงกับสถานการณ์ได้แต่อุทานออกมาโอ้นี่มันอะไรกันนี่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยแฮะสถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทำให้ทางฝั่งบาสตาร์ดมินเช่นสังเกตเห็นได้กากามารุพูดออกมาด้วยความสงสัยอ้าวนี่มันเกิดอะไรขึ้นพวกนั้นกำลังทะเลาะกันอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอไลจิที่มองเห็นว่านี่เป็นโอกาสก็รีบตะโกนบอกเพื่อนๆตอนนี้แหละพวกนั้นแตกคอกันแล้วรีบขโมยบอลมาเร็วคุนิงามิและกิมก็รีบพุ่งตรงเข้าไปลุมบาโลที่กำลังยืนจังก้าครองบอลอยู่ทันทีสนัฟฟี่ที่โดนลูกน้องของตัวเองแข็งขืนเป็นครั้งแรกก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือกบรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดบาโลนี่นายคิดจะท้าทายฉันอย่างนั้นเหรอ นายคิดดีแล้วใช่ไหมที่ทำแบบนี้บาโลไม่ได้รู้สึกเกรงกลัวคำขู่ของสนัฟฟี่เลยสักนิดตอบกลับไปในทันทีแน่นอนอยู่แล้วทีมที่นายสร้างมาฉันจะทำลายมันให้ราบเหยียบมันให้จมพื้นดินไปเลยและทั้งหมดนั่นเป็นเพราะอะไรรู้ไหมนั่นก็เป็นเพราะว่าไอ้แท็กติกห่วยๆของนายนั่นแหละสนัฟฟี่มันไม่มีทางเลยเว้ยที่จะทำให้ฉันชนะอิซางิได้บาโลตะโกนระบายออกมาด้วยความหงุดหงิดพร้อมกับที่เตะบอลส่งต่อก่อนที่กิมและคุนิงามิจะเข้าถึงตัว บอลถูกส่งให้กับไอคุ ไอคุจับบอลไว้ด้วยความงุนงง อะไรกันเจ้านั่นส่งบอลมาอย่างนั้นน่ะเหรอ นึกว่าจะเล่นไปด้วยตัวคนเดียวซะอีก ไอคุคิดสงสัยแต่ยังไม่ทันจะคิดจบ บาโลก็พูดขึ้นมา มัวยืนบื้ออะไรอยู่วะ รีบตามฉันมาสิไอคนรับใช้ นี่งานถนัดของนายไม่ใช่เหรอ ไอคุที่ได้ยินคำสั่งแกมเหน็บแนมของบาโลก็หลีตาลง ยิ้มออกมา หือ นี่คือสิ่งที่นายเล็งไว้ตั้งแต่แรกสินะ ไอ้ราชาบ้า ก็ได้ถ้านายต้องการแบบนั้นแล้วก็ ฉันจะไปกับนายเองไอ้ทรยศ ไอคูตะโกนตอบกลับ พร้อมกับส่งบอลของผู้ทรยศให้กับนิโกะทันที นิโกะจับบอลด้วยข้างเท้าอย่างนิ่มนวลพูดออกมาด้วยความสงสัยเช่นกัน ผมไม่เคยเห็นรูปแบบการโจมตีแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ แล้วจากนี้ไปจะให้ผมทำยังไงดีล่ะ ไอคุที่ในอดีตเคยเป็นหนึ่งในคนที่มีประสบการณ์ในการก่อกบฏ ที่ไม่เห็นด้วยกับการเล่นฟุตบอลแบบญี่ปุ่น ที่ทุกอย่างจะต้องทำการเป็นแบบแผนห้ามแตกแถวเหมือนกับหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้ จนตัวเองตัดสินใจเลิกเล่นกองหน้าหันมาเล่นกองหลัง เพราะเบื่อที่จะต้องเล่นเป็นกองหน้าตามรูปแบบพิมพ์นิยม ไม่มีความเป็นตัวของตัวเอง ก็ให้ไอเดียกับนิโกะไปว่า ใครว่าไม่มีล่ะ พวกเรามีมาแล้วอย่างมากมายเลยต่างหาก จากการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงของสนัฟฟี่ไง คนฉลาดอย่างนายน่าจะคิดได้นะ ว่าจะต้องนำทั้งหมดมาปรับใช้ยังไงในสถานการณ์อย่างนี้ ไอคูตอบกลับ ในเวลานี้แววตาของไอคูเต็มไปด้วยสมาธิเข้าสู่เกมอีกครั้งหนึ่ง ตาข้างหนึ่งเปิดโหมด Meta Vision อีกข้างหนึ่งก็เปิดโหมดซูเปอร์คอมพิวเตอร์ นิโกะเข้าสู่โหมด Meta Vision พยักหน้าเข้าใจคำพูดของไอคูทันที เข้าใจแล้วล่ะครับ เอาล่ะ พวกเรามาลุยกันเถอะ สถานการณ์ความแตกแยกของทีมอูเบอร์ที่ตอนนี้กลับมาสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่งอย่างรวดเร็ว จากการตัดสินใจของไอคูและนิโกะทำให้ลอเรนโซรู้สึกตื่นเต้นยิ้มออกมาด้วยความสนุกสนาน ว้าวว้าวว้าวจะเกิดอะไรขึ้นต่อนี่ สถานการณ์ชักจะน่าสนุกแล้วสิแฮะ ดาโก้เองที่เห็นดังนั้นก็บ่นออกมาด้วยความหงุดหงิด เพราะตอนนี้บรรยากาศทั้งหมดของทีมโดนบาโลกลืนกินแล้ว ให้ตายสิตอนนี้พวกเราถูกบีบให้ไม่มีทางเลือก ต้องทำตามความคิดของเจ้านั้นซะแล้ว ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วล่ะก็คงต้องยอมทำตามแล้วล่ะ ผู้เล่นของทีมอูเบอร์ทั้งหมดต่างเริ่มขยับตัวสนับสนุนการเล่นของบาโลทันที การขยับตัวที่เปลี่ยนไปของผู้เล่นอูเบอร์ทั้งหมด สร้างความตื่นตระหนกให้กับผู้เล่นทีมบาสตาร์ดมินเช่นเป็นอย่างมาก เพราะเดิมทีมเวิร์คของอูเบอร์ก็น่ากลัวอยู่แล้ว พอรวมกับความคาดเดาไม่ได้ของบาโลก็ยิ่งน่ากลัวขึ้นเป็นทวีคูณ อิซางิที่เห็นถึงการขยับที่เปลี่ยนไปก็รับรู้ได้ถึงลางร้ายบางอย่าง รีบวิ่งเข้ามาเพื่อที่จะช่วยป้องกัน นี่มันจริงๆเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นกับทีมอูเบอร์ทีมที่เล่นฟุตบอลตามแบบแผนอย่างยิ่งยวด ตอนนี้พวกเขากำลังเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีอย่างนั้นน่ะเหรอ เกิดอะไรขึ้นกัน หลักการปรัชญาฟุตบอลของอูเบอร์ถูกบาโลปล้นลงไปดื้อๆเลย แบบพวกโจรคนร้ายที่ hijack เครื่องบินในหนัง บาโลเทคโอเวอร์องค์กรที่สนัฟฟี่สร้างมาทำงานให้กับตัวเองได้แล้ว อิซางิคิดขึ้นมาในใจ เนสที่เจอสถานการณ์ที่ไม่เข้าใจก็ตกใจจนตาโตเหงื่อตกหายใจแรง นี่มันอะไรกันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าพวกนั้น ฉันไม่เข้าใจเลยทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดในทันที เราจะทำยังไงกันดีเนี่ย ยูกิมิยะก็ตะโกนส่งสัญญาณให้กับเพื่อนๆใจเย็นๆไว้พวกเราตั้งขบวนกันให้ดี เจ้าพวกนั้นกำลังจะโจมตีมาแล้ว ไกเซอร์ทำการพ่นลมหายใจยาวออกมาเพื่อเป็นการผ่อนคลายและตั้งสมาธิไปในตัวแววตาเต็มไปด้วยความจริงจังแสดงให้เห็นได้เลยว่าเพลย์การเล่นต่อจากนี้กำลังจะเป็นอันตรายอย่างมากแม้แต่ไกเซอร์เองก็สัมผัสได้โนอาที่เห็นสนัฟฟี่นิ่งไปก็วิ่งเข้ามาเอาไหล่กระแทกพูดทักทายไปเป็นไงล่ะรู้สึกยังไงบ้างสนัฟฟี่ที่โดนสุนัขที่ตัวเองเลี้ยงไว้แหวงกัดเข้าเอาหนักแต่สนัฟฟี่ไม่ได้สูญเสียความมั่นใจเลยแม้แต่น้อยแววตาของเขากลับเปล่งประกายตื่นเต้นกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าเพราะนี่คงเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตการเล่นฟุตบอลที่โดนลูกน้องที่ลาออกจากบริษัทของตัวเองไปกลับมาขโมยบริษัทของเขาไปอีกให้ตายสิแบบนี้มันสุดยอดไปเลยสนัฟฟี่พูดขึ้นมาด้วยสีหน้าแววตาน้ำเสียงเต็มไปด้วยความตื่นเต้นโนอาที่เห็นปฏิกิริยาของสนัฟฟี่แตกต่างจากที่ตัวเองคิดก็รู้สึกแปลกใจสนัฟฟี่ทำการพูดท้าทายบาโลไปว่าก็ได้ก็ได้บาโลโชเอถ้านายต้องการแบบนั้นแล้วล่ะก็ช่วยแสดงให้ฉันเห็นหน่อยสิว่านายจะทำอะไรได้ต่อจากนี้นายนี่มันเป็นเด็กเวรจริงๆลองใช้ทีมอูเบอร์ที่ฉันสร้างก้าวข้ามฉันไปให้ได้ดูสิสนัฟฟี่ตะโกนออกมาอย่างอารมณ์ดีลอเรนโซที่พอเห็นว่าเจ้านายของตัวเองออกหน้าสนับสนุนการกระทำของบาโลก็ยิ่งได้ใจใหญ่เพราะนี่เป็นดั่งคำอนุญาตให้ทุกคนในทีมเล่นสนับสนุนบาโลได้อย่างเต็มที่ตามจินตนาการที่ตนเองมีโดยไม่ต้องยึดติดกับรูปแบบการเล่นแบบเดิม ลอเรนโซยิ้มตอบรับโอเคโอเครับทราบแล้วครับบอสพวกเราจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่เลยครับพร้อมกับที่ส่งบอลไปให้กับไอคุไอคุก็รีบส่งบอลต่อในทันทีเพลย์การเล่นนี้แสดงให้เห็นได้เลยว่าปรัชญาของสนัฟฟี่และปรัชญาฟุตบอลของบาโลเริ่มทำงานประสานงานกันแล้วการสนับสนุนของสนัฟฟี่ไม่ได้ทำให้บาโลดีใจเลยแม้แต่น้อยกลับทำให้เขาหงุดหงิดมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมหุบปากไปได้เลยนะสนัฟฟี่ฉันต้องขอยอมรับเลยว่าทีมที่นายสร้างขึ้นมามันเป็นทีมที่พิเศษมากๆสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบๆต่างๆก็เป็นดั่งสวงสวรรค์ของผู้เล่นถ้าเป็นพวกผู้เล่นธรรมดาธรรมดาแล้วล่ะก็คงชอบสภาวะแวดล้อมแบบนี้เพราะว่าสามารถเล่นฟุตบอลได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ใดๆเลยทั้งสิ้นหากทำผิดพลาดก็เป็นความผิดของนายผู้เป็นมาสเตอร์หากทำสำเร็จก็ได้รับผลประโยชน์ไปเต็มๆแต่ฟุตบอลแบบนี้น่ะมันไม่เพียงพอที่จะทำให้ฉันเปล่งประกายเจริญเติบโตเลยสักนิดบาโลตะคอกกลับมาคำพูดของบาโลทำให้สนัฟฟี่ถึงกับสงสัยขึ้นมาเพราะด้วยวิธีการนี้ทำให้บาโลประสบความสำเร็จได้รับการเสนอค่าเหนื่อยสูงถึง300ล้านเยนต่อปีซึ่งนี่ก็คือข้อพิสูจน์ผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากๆบาโลนึกถึงช่วงเวลาในอดีตที่ผ่านมาของตนเองจากคนที่เต็มไปด้วยความทรนงคิดว่าตนเองนั้นพิเศษกว่าคนอื่นๆแต่พอวันหนึ่งได้พบกับความพ่ายแพ้ความทะนงตนที่มีทั้งหมดก็ได้ถูกทำลายลงไปอย่างย่อยยับ ในเวลานั้นตอนที่ฉันพ่ายแพ้ให้กับอิซางิความรู้สึกความพ่ายแพ้มันเหมือนกับว่าฉันถูกกระแทกโดยก้อนหินขนาดใหญ่จนล้มลงจิตใจของฉันแตกสลายแต่ก็ต้องขอบคุณความพ่ายแพ้ในวันนั้นเพราะว่ามันทำให้ฉันเปลี่ยนไป วันที่ฉันสามารถฟื้นกลับมาได้จากสภาวะจิตใจที่แหลกสลายกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว หลังจากวันนั้นฉันได้รู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ซึ่งสภาวะนั้นตรงกันข้ามกับสิ่งที่นายกำลังเสนอมอบให้กับฉันแบบคนละขั้วไปเลย ในเวลานี้คำพูดของสนัฟฟี่เริ่มผุดเข้ามาในหัวของบาโลอีกครั้ง ว่าไงบาโลโชเอ ฉันจะมอบเงื่อนไขที่ดีที่สุดให้กับนาย ถ้านายทำตามที่ฉันบอกแล้วก็นายจะได้เป็นราชาของโลกอย่างแน่นอน ฉันการันตีได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดล้มเหลวนายก็ไม่ต้องรู้สึกผิดอะไร เพราะทั้งหมดคือความผิดของฉันผู้เป็น master บาโลยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกอึดอัด หงุดหงิดที่ต้องอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่อนาคตทุกอย่างถูกการันตีไว้แล้ว ฉันไม่ได้อยากอยู่ในโลกที่อนาคตของฉันรู้สึกปลอดภัย และเต็มไปด้วยคนที่พร้อมจะเอาอกเอาใจ มอบความสำเร็จให้สำหรับตัวฉันแล้ว ความฝันของการที่เป็นนักเตะกองหน้าอันดับหนึ่งของโลก ความผิดหวังสูญสิ้นความหวังของความฝันนั้น ก็ย่อมต้องเท่าเทียมกันด้วย ถ้าหากว่าฉันจะต้องล้มเหลวในเส้นทางนี้ ฉันก็ยอมรับกับมัน ฉันยอมรับที่โลกจะหัวเราะเยาะฉันว่าเป็นเพียงแค่ผู้พ่ายแพ้ ฉันเข้าใจดีว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะไปถึงตรงจุดนั้นได้ แต่มันก็มีเพียงแค่เส้นทางนี้เท่านั้น คนที่กล้าก้าวข้ามความเสี่ยงของความผิดหวัง ถึงจะมีสิทธิ์ไปได้ถึงความสำเร็จ และรางวัลที่แสนบ้าคลั่ง รางวัลนั้นที่ฉันต้องการ ตัดกลับมาในสนามผู้เล่นของทีมอูเบอร์ที่เล่นประสานงานกันเพื่อสนับสนุนการเล่นของบาโล บอลถูกส่งต่อไปมาจนถึงนิโกะ นิโกะรีบดีดบอลเร็วให้กับบาโล บอลอยู่ที่บาโลแล้ว ในเวลานี้ตัวเขาเต็มไปด้วยรังสีอำมหิต เหมือนกับสัตว์ป่านักล่าที่พร้อมจะจัดการเหยื่อที่อยู่ตรงหน้า ข้างหน้าบาโลมีนิโกะที่วิ่งเข้าไปเอาตัวกันเบนเชอร์ไว้ เบอร์เคนสต็อกก็เข้ามาพยายามกันทางยิงของบาโล บรรยากาศความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทำให้กากามารุถึงกับกลืนน้ำลายอึกใหญ่ สีหน้าเต็มไปด้วยความวิตกกังวล เหงื่อไหลอาบเต็มหน้า สนัฟฟี่ที่ได้เห็นการเล่นของทีมอูเบอร์ที่เขาสร้างมา ถูกบาโลใช้งานตามอำเภอใจ เล่นตามปรัชญาแบบใหม่แบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้น จนเผลอพูดออกมา ยอดเยี่ยมไปเลย ช่างเป็นฟุตบอลที่บ้าคลั่งชะมัด นายนี่มันโคตรเด็กเวรเลยจริงๆเลยนะ บาโลโชเอ ส่วนอิซางิที่เห็นรูปแบบการต่อบอลของอูเบอร์ที่เปลี่ยนไป จนกระทั่งส่งบอลไปถึงบาโลได้ในที่สุด ก็ตระหนักได้อย่างเต็มที่ในทันที เจ้าบ้านี่ทำสำเร็จแล้ว เขารอโอกาสนี้อย่างเงียบๆมาโดยตลอด จริงดิ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นจริงๆเหรอเนี่ย ในการแข่งขันระดับสูงขนาดนี้เนี่ยนะ เจ้านั่นสามารถบังคับให้ทุกคนเล่นตามไอเดียความคิดของตนเองได้แล้ว นี่มันอะไรกันวะ เรื่องนี้มันคือสิ่งที่ฉันอยากทำมากที่สุดเลยนะโว้ย แต่ว่าตอนนี้ไอ้บ้านั่นกำลังจะตัดหน้าทำมันได้ก่อนแล้ว อิซางิเริ่มจิตใจหวั่นไหว บาโลเลี้ยงตรงเข้าไปหาเบอร์เคนสต็อก แล้วใช้ท่าสับตอกส้น 90 องศา เปลี่ยนทางมาทางขวาอย่างรวดเร็ว บอลเข้ามุมเท้าขวาที่ถนัด มุมทุกอย่างเปิดกว้าง มองเห็นผู้รักษาประตูอย่างชัดเจน บาโลตั้งสมาธิเล็งยิงบอลเต็มที่ อิซางิที่เห็นการเคลื่อนไหวของบาโล รับรู้ได้ถึงอันตรายเร่งโหมดพลัง metavision เพิ่มขึ้นเพื่อที่จะเปิดรับข้อมูลทั้งหมดที่มีให้เข้ามาในสมองพร้อมกับที่วิ่งเข้าใส่บาโลอย่างรวดเร็วบาโลเข้าไปอยู่ในระยะยิงแล้วเขากำลังจะยิงบอลออกไปมุมยิงเปิดกว้างอยู่ก็จริงแต่กากามารุก็กำลังเตรียมพร้อมอยู่เช่นกันแม่งเอ้ยจังหวะนี้อันตรายชะมัดบ้าน่ะนี่เรากำลังหวั่นไหวอยู่อย่างนั้นน่ะเหรอฉันจะไม่ยอมถูกกลืนกินด้วยความกลัวโดยเจ้าเผด็จการบ้านี่เด็ดขาดฉันจะต้องหยุดเขาให้ได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามต่อให้ต้องตายก็จะไม่ให้เจ้านี่ยิงได้เป็นอันขาดอิซางิตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วก็วิ่งเข้ามาดักหน้ามุมยิงของบาโลไว้จากทางด้านขวาแต่ในจังหวะอันตรายนี้ไม่ได้มีเพียงแค่อิซางิเท่านั้นที่รู้ตัวไกเซอร์เองก็รับรู้ได้ด้วยเช่นกันเขาเร่ง speed ตามมากระโดดเข้ามาดักหน้าบาโลไว้จากทางด้านซ้ายคู่อริทั้งสองที่ต่างคนต่างไม่ชอบหน้ากันตอนนี้กลับต้องมาร่วมมือกันอีกครั้งอย่างไม่ตั้งใจเพื่อป้องกันไม่ให้เสียประตูบาโลไม่ได้ตื่นตกใจกับการเข้ามาถูกขัดขวางเขาพูดท้าทายออกมาในที่สุดก็ถึงเวลาที่พวกเราจะได้ดวลกันอย่างแท้จริงแล้วนะไอ้ห่วยฉันรอเวลานี้มานานแล้วทางด้านอิซางิเองก็ตอบกลับไปอย่าคิดว่าจะยิงผ่านฉันไปได้ง่ายๆล่ะฉันจะโค่นนายซาราชาเตรียมใจไว้ให้ดีและเรื่องราวของตอนที่ 227 ก็จบลงเนื้อหาในตอนนี้เรียกได้ว่าเดือดมากๆยิ่งกว่าน้ำต้มมาม่าซะอีกนะครับแฟนคลับของบาโลที่ได้อ่านคงได้แต่กัดฟันด้วยความตื่นเต้นกับความเท่ของบาโลในตอนนี้ผมมีความรู้สึกเลยนะครับว่ามุมมองของบาโลที่มีต่อความสำเร็จเป็นมุมมองที่เท่มากๆเพราะถึงแม้ว่าจะมีโอกาสที่ถูกเสนออยู่ตรงหน้าถ้าทำตามเส้นทางนั้นไปเรื่อยๆก็จะไปถึงความสำเร็จที่บาโลต้องการได้แต่เส้นทางความสำเร็จแบบนี้บาโลก็ไม่พอใจเพราะเหมือนกับว่าไม่ได้สำเร็จด้วยฝีมือตนเองบาโลอยากที่จะพิสูจน์เส้นทางความสำเร็จตามแนวทางที่ตัวเองต้องการมากกว่าแต่ถ้าหากล้มเหลวบาโลก็ยินยอมที่จะรับความเสี่ยงของความผิดหวังที่จะเกิดขึ้น แต่อย่างน้อยก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองเลือกอย่างเต็มที่ไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลังความรู้สึกของบาโลนะครับทำให้ผมนึกถึงพวกนักร้องวงดนตรีที่ก็มักจะมีแนวทางดนตรีของตนเองพวกเขาต่างก็อยากที่จะพิสูจน์ว่าดนตรีของพวกเขาจะไปได้แค่ไหนในโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ถ้าเพลงมันจะดังมันก็ดังแต่ถ้ามันไม่ดังก็ไม่เป็นไรซึ่งจะว่าไปแล้ววงดนตรีดังๆหลายๆวงก็เป็นพวกเอาแต่ใจทั้งนั้นและที่สุดยอดอีกอย่างหนึ่งในตอนนี้ก็คือการวางแผนของบาโลในการเทคโอเวอร์บริษัทของสนัฟฟี่เรียกได้ว่าคาดไม่ถึงมากๆพอผลลัพธ์ออกมาแบบนี้นะครับทำให้หลายๆคนน่าจะเลิกสงสัยกันเลยว่าทำไมตอนแรกบาโลถึงได้ดูสงบเสงี่ยมทำตามง่ายๆแต่ที่จริงแล้วบาโลมีแผนการไว้ต่างหากอย่างกับพวกซีรีส์หนังเกาหลีที่พระเอกต้องการจะเอาบริษัทของพ่อคืนก็เลยปลอมตัวไปทำงานและก็แอบซื้อหุ้นจนกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่เรียกได้ว่าการกระทำของบาโลสมกับที่สนัฟฟี่เรียกบาโลว่านายนี่มันไอเด็กเวรจริงๆแล้วอีกฉากที่ผมชอบมากๆก็คือการที่ไอคุส่งบอลต่อให้กับนิโกะอารมณ์ของฉากในตอนนี้มันเหมือนกับว่า บาโลมันเป็นพวกทรยศแต่ตอนนี้ฉันก็ตกกระไดพลอยโจรมากับบาโลแล้วแต่ฉันน่ะไม่ไปคนเดียวหรอกนะนายจะต้องตามฉันไปด้วยอีกคนนิโกะแล้วนิโกะก็บ้าจี้ตามไปกับไอคูด้วยจริงๆก็สมแล้วที่เป็นผู้เล่นจากโปรเจกต์บลูล็อคที่แต่ละคนมีความเข้าอกเข้าใจกันอย่างสูงแค่มองตาก็รู้ใจว่าต่างคนต่างคิดอะไรอยู่ส่วนสนัฟฟี่ในตอนนี้ก็ทำให้เรารู้ได้เลยว่าที่จริงเขารักและก็เอ็นดูบาโลมากๆถึงแม้ว่าจะโดนบาโลชิงบริษัทไปแต่ก็ยังอุตส่าห์สั่งลูกน้องทั้งหมดให้ทำงานช่วยเหลือทำงานให้กับบาโลอีก ที่จริงจะว่าไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งของสนัฟฟี่อยู่แล้วที่ฝึกทีมทั้งหมดให้เล่นเพื่อบาโลแตกต่างกันก็เพียงรูปแบบที่แสดงออกมาเท่านั้นในรูปแบบแรกคือให้ทีมเล่นเพื่อบาโลที่เล่นตามการออกแบบของสนัฟฟี่แต่ต่อจากนี้ไปจะเป็นการเล่นเพื่อบาโลที่ออกแบบการเล่นทั้งหมดตามจินตนาการของตนเองอย่างเต็มที่ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าในเมื่อบริษัทเปลี่ยนมือมาอยู่ในกำมือของคนบ้าคลั่งอย่างบาโลผลประกอบการที่เกิดขึ้นจะเป็นอย่างไรและสิ่งที่เติมเต็มความเดือดในตอนนี้ก็คือการเข้าเล่นประสานงานกันอย่างไม่ได้ตั้งใจของสองพระหน่อผู้ไม่ชอบหน้ากันอยู่ถึงที่สุดอิซางิและไกเซอร์สิ่งที่ทั้งสองคนออกมาเป็นอะไรที่พอดีแล้วก็เท่มากมุมภาพที่อาจารย์วาดออกมาก็ดูตื่นเต้นสุดๆไปเลยก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทั้งสองคนจะหยุดลูกยิงของบาโลไว้ได้ไหมตอนหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้นชื่อตอนของตอนหน้ามีชื่อว่า Son of a Bitch หรือชื่อภาษาไทยก็คือไอเวนเอ๋ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนหน้าจะเป็นไอเวนเอ๋ยแบบไหนโอ้ยตื่นเต้นมากๆเลยจริงๆทำไมการ์ตูนบลูล็อคถึงได้สนุกมากมายขนาดนี้แล้วก็มาให้กำลังใจพวกเขากันในตอนต่อๆไปแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ